สวัสดีค่ะอาวุโสทุกท่าน วันนี้ผู้น้อยกราบสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้าเบื้องบน ขอน้อมนำคัมภีร์อริยะตะวันเดือน ในภาคผนวก แนะนำบุคคล สถานที่ และพระประวัติพอสังเขป อันดับที่สิบ พรหมราชเจ้า ดาวทอง ไท่ไปจินซิง ดาวไท่แปะกิมแช ดาวกาลพฤกษ์ หรือดาวประกายพฤกษ์ มีชื่อเรียกมากมายทั้งไทย จีน ทั่วไปมักเรียกว่าดาวพระศุกร์ ดาวประจำเมือง ดาวทอง ดาวทองไท่แปะ รุ่งเช้าจะปรากฏทางทิศตะวันออก จึงเรียกว่ากาลพฤกษ์ ตอนค่ำปรากฏทางทิศตะวันตก จึงเรียกว่าดาวประจำเมือง ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงจารึกว่า สิบเจ็ด ค่ำเดือนแปด หลังคืนวันไหว้พระจันทร์สองคืน เป็นคืนวันอุบัติมาของเทพเจ้าประจำดวงดาวกาลพฤกษ์ ในตำนานเทวราชฟ้าพยากรณ์เทียนกวนจั่นจารึกว่า ทองเป็นธาตุแท้ เป็นฐานหลักของทิศตะวันตก ไท่แปะคือบุตรของพระผู้เป็นเจ้า แห่งธาตุแท้ ฐานหลักประจำทิศตะวันตก การกล่าวอ้างจึงหมายถึง พระผู้ซึ่งมีความสูงส่ง เที่ยงตรง ยั่งยืน สว่างไสว ลำดับที่สิบเอ็ด จื่อเหวยกง ปราสาทวิจิตรฉับพลันรังสี จื่อเหวยกง ของพระผู้เป็นใหญ่ในชั้นฟ้า เป็นที่ประทับของท้าวสักกะเทวราชเจ้า อันดับที่สิบสอง อู่จื่อซวี อู่จื่อซวี พระภาคก่อนของกวนอริยมหาราชเจ้า นามเดิมเอียน เป็นขุนนางผู้ซื่อสัตย์ เป็นนักรบผู้แกร่งกล้า เป็นเสนาธิการทหารที่ฉลาดปราดเปรื่องเห็นการไกล เป็นผู้มีจิตสำนึกคุณสูงยิ่ง แม้แต่กับการช่วยเหลือเพียงเล็กน้อยที่ได้รับ มีความเที่ยงตรง ยุติธรรม ที่ไม่หวั่นเกรงต่ออิทธิพลใด อู่จือซีมีความรอบรู้ เฉียบขาดในการตัดสินใจ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า แต่ต้องบั่นคอตนเองตาย เพราะทนเห็นความหายนะจากความอยุติธรรมของบ้านเมืองไม่ได้ เนื่องจากฮ่องเต้หลงเชื่อคำสอพลอ ล่อลวงของขุนนางกังฉิน ผู้มีแผนจะล่มบ้านจมเมือง อูจือซวีพยายามทักท้วงจนถึงที่สุดอยู่ทุกครั้ง แต่ฮ่องเต้ไม่เคยฟัง ก่อนบั่นคอต่อหน้าพระที่นั่ง อูจือซวีสั่งแก่บริวารว่า เมื่อข้าพเจ้าตายลงจงปลูกต้นจื่อ ไม้เนื้อแข็งไว้เหนือบริเวณหลุมฝังศพ จะได้เอาไม้ไปใช้ประโยชน์ อีกทั้งจงควักลูกในตาของข้าพเจ้าไปห้อยไว้บนประตูเมืองด้านตะวันออก เพื่อสอดส่องโจรเมืองเย่ที่จะบุกเข้าทำลายเมืองอูของพวกเรา อู่จือซวีห่วงใยบ้านเมืองถึงที่สุดเช่นนี้ ในที่สุดภายหลังต่อมา ฮ่องเต้ต้องพ่ายแพ้ยับเยินแก่โจรเมืองเย่จริงๆ และสุดท้ายฮ่องเต้ก็ต้องจบชีวิตของพระองค์ด้วยความอัปยศอดสูอย่างสุดละอาย สุดเสียใจ ก่อนฆ่าตัวตาย พระองค์ได้กล่าวคำสะท้อนใจว่า ข้าละอายแก่ใจนัก ที่จะต้องไปพบกับอู่จือซวีที่ตายไป ขันทีท่านจงใช้ผ้าแพรสามผืน ซ้อนทบกัน ปิดหน้าของข้า หลังจากที่ตายให้ข้าด้วย องค์ที่สิบสาม ท่านจางเฟย ท่านเตียวหุย จางเฟย นามรอง อี้เต๋อ ร่วมสาบานเป็นพี่น้องกับหลิวเป้ย เล่าปี่ กวนอี่ กวนอู สามพี่น้องรักและห่วงใยกัน ดั่งพี่น้องคลานตามกันมา จางเฟยเป็นนักรบกล้าหาญชาญชัย จนมีคำกล่าวว่า จางเฟยตัดหัวแม่ทัพข้าศึก ง่ายดายเหมือนล้วงมือหยิบของออกจากย่าม เมื่อเล่าปี่ครอบครองดินแดนทางใต้ของลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียงแล้ว ได้แต่งตั้งจางเฟยให้เป็นผู้ว่าการเมืองอีจุน เป็นแม่ทัพใหญ่เจ้าเมืองซินถิง เจ้าเมืองซีเซียง จางเฟยลักษณะรูปร่างสูงใหญ่ ห้าวหาญ เกรียงไกร หน้าขาม เช่นเดียวกับกวนกง กวนอริยมหาราชเจ้า แต่กวนกงนั้นกรุณาปราณีต่อผู้น้อย ไว้ตัวต่อผู้ใหญ่ ตรงกันข้ามกับจางเฟยที่ให้เกียรติผู้ใหญ่ แต่ไม่เห็นใจผู้น้อย มีพระเดชแต่ไม่มีพระคุณ สุดท้ายต้องถูกทำร้ายด้วยบริวาร จางเฟยได้รับการยกย่องในภายหลังอีกว่า เจ้าเมืองหวน หวนโห เมื่อกวนกงได้รับราชสักการะนามว่า มหาราชสยบมารสามโลก ซานเจี้ยฝูหมอตาตี จางเฟยเจ้าเมืองหวน ก็ได้รับการยกย่องตามไปด้วยว่า รองแม่ทัพสยบมาร ฝูหมอฟู่เจียง เทวสถานเทิดทูนพระองค์ว่า เจ้าเมืองหวนมหาราช หวนโหตาตี ลำดับที่สิบสี่ ต่งจัว ตั๋งโต๊ะ ต่งจัว นามรองจ้งอิง จิตใจหยาบช้าสามาน พละกำลังดั่งช้างสาร มือแม่นฉมังธนู เป็นแม่ทัพหน้าของพระเจ้าหลิงตี้ ทรยศต่อบ้านเมือง ตั้งตัวเป็นใหญ่ ทำลายราชวงศ์ สุดท้ายถูกฆ่าล้างโคตร ลำดับที่สิบห้า หลี่ปู้ ลิโป้ หลี่ปู้หรือลิโป้ นามรอง เฟิ่งเซียน เดิมเป็นขุนนางดูแลเมืองปิ้งโจว เหี้ยมหาญทะยานศึก ฝีมือขี่ม้ายิงธนู และพละกำลังยากจะหาใครเสมอได้ ลิโป้มีนิสัยจิตใจโลเล ไม่มีสัจจะ คิดคดเนรคุณ มักใหญ่ใฝ่สูง ฆ่าติงเหวียน พ่อบุญธรรมที่อุ้มชูมา เพื่อเข้าหาต่งจัวยกต่งจัวเป็นพ่อบุญธรรมคนใหม่ ภายหลังเพื่อผลประโยชน์ ก็จะฆ่าพ่อบุญธรรมคนที่สองอีก เมื่อถูกโจโฉจับกุมตัวได้ เขากล่าวแก่โจโฉว่า ศัตรูตัวสำคัญของท่านคือข้าพเจ้า แต่บัดนี้ข้าพเจ้าก็สยบต่อท่านแล้ว เรามาร่วมมือทำการใหญ่กันเถิด โจโฉเกือบจะหลงเชื่อรับไว้ แต่มีคนเตือนว่า ไม่เห็นตัวอย่างพ่อบุญธรรมของเขาหรือ ลิโป้จึงต้องจบชีวิตลงในมือโจโฉ บุคคลที่สิบหก เอียนจื่อหลิง เอียนจื่อหลิงหรือเอียนกวง เดิมทีแซ่จวง เป็นเพื่อนนักศึกษากับราชบุตรกวงอู่ เมื่อกวงอู่ขึ้นครองราชย์ เอียนจื่อหลิงซึ่งเป็นพระสหายคนสนิท อีกทั้งปราดเปรื่องเรืองปัญญา กลับพาตัวหลบหายไปหาสันโดษ เพราะไม่มีจิตใจมักใหญ่ใฝ่สูง ฮ่องเต้คิดถึงเอียนจื่อหลิงมาก ชื่นชมในความสามารถ ส่งขุนนางออกตามหา เกลี้ยกล่อมให้เข้าวัง แต่ไม่เป็นผล สุดท้ายเอียนจื่อหลิงยิ่งห่างไกล ไปถือสันโดษในป่าเขา ฟู่ชุนซัน ทำไร่ไถนา ตกปลาหาความสุขเงียบๆ จนหมดอายุไข แก่งหินที่เอียนจื่อหลิงเคยนั่งตกปลา ปล่อยอารมณ์ ภายหลังจึงได้ชื่อว่า แก่งเอียนหลิง เอียนหลิงหลาย ปรัชญาเมธาฟั่นจงเอียน จารึกคำสดุดีไว้ที่ศาลบูชา เอียนจื่อหลิงว่า จิตใจของท่านเอียนเหนือกว่าตะวันเดือน น้ำใจของพระเจ้ากวงอู่ โอบล้อมฟ้าดิน แต่ท่านมิอาจเอื้อความยิ่งใหญ่แก่กวงอู่ แล้วไฉนกวงอู่จะสูงส่งเยี่ยงท่านได้ พระเจ้ากวงอู่ใจกว้าง มิได้ถืออาญาสิทธิ์บังคับเอียนจื่อหลิงให้ออกมารับใช้เหมือนเจ้าเหนือหัวองค์อื่นๆ จึงได้รับการสรรเสริญว่าน้ำใจโอบล้อมฟ้าดิน เอียนจื่อหลิงจิตใจสุจริตสูงส่ง ไม่คิดฉวยโอกาสที่เป็นพระสหาย เมธีฟั่นจงเอียน จึงเขียนคำสดุดีไว้อีกว่า เมฆฟ้าภูผาชอุ่ม ชื่นชุ่มเวิ้งใหญ่สายน้ำ งดงามความเป็นท่านนา ดั่งว่าเขาสูงสายชน ลำดับที่สิบเจ็ด ท่านเวี่ยเฟย ท่านงักฮุย เวี่ยเฟยถือกำเนิดที่เมืองเซี่ยงโจว รัชสมัยพระเจ้าซ่งฮุยจง คริสตศักราช หนึ่งหนึ่งศู ศูนย์สาม สิบห้าค่ำเดือนสองเวลามะเสง ขณะนั้นเองนกเผิงใหญ่มากมาย พากันมาบินวนเวียนบนหลังคาบ้าน ส่งเสียงร้องเหมือนแสดงความยินดี ต้อนรับการอุบัติมาของเย่เฟย ท่านจึงได้ชื่อว่าเฟย แปลว่าบิน นามรองเผิงจุย แปลว่านกเผิงเชิดชู วันหนึ่งเขื่อนแม่น้ำหวงหูพังทลาย มารดาต้องอุ้มท่าน ซึ่งยังไม่ครบเดือน ลงไปนั่งในตุ่มใบใหญ่ ตุ่มไหลไปตามกระแสน้ำ จึงได้พ้นอันตราย เย่เฟยมีจิตใจใฝ่ดี หาญกล้ามาตั้งแต่เยาว์วัย ศึกษาทั้งบุญและบู๊กับอาจารย์โจถง ทางบ้านยากจน ไม่มีเงินซื้อกระดาษ ท่านก็ใช้กิ่งหลิวขีดเขียนบนพื้นทราย อดทนภาคเพียร เย่เฟยมีพละกำลังเหมือนกายสิทธิ์โดยกำเนิด เพิ่งเริ่มรุ่นเท่านั้น ฝีมือยิงธนูก็เหนือชั้นกว่าอาจารย์ ตำราพิชัยสงครามของท่านซุนอู เอี้ยเฟยก็ศึกษาพิจารณาได้แตกฉาน มารดาของท่านมีจิตใจเยี่ยงวีรสตรี ได้สักอักษรสี่ตัวลงบนแผ่นหลังของลูกชาย เตือนใจให้จงรักภักดี ตอบแทนพระคุณของบ้านเมืองว่า ตอบแทนบ้านเมือง จงรักภักดีถึงที่สุด จิงจงเป้ากัว เป็นคำขวัญจากแม่ที่แพร่สะพัดอยู่เหนือเชื้อชาติ เหนือกาลเวลาและภาษา เย่เฟยรับใช้ชาติอย่างสุดชีวิต ทั้งออกศึกป้องกันและปราบปราม ได้รับการเลื่อนตำแหน่งครั้งแล้วครั้งเล่า ได้รับธงชัยเชิดชูเกียรติคุณ จารึกอักษรว่า เย่เฟยยอดยิ่งจงรักภักดี จิงจงเย่เฟย ด้วยลายพระหัตถ์ของพระเจ้าซ่งเกาจงฮ่องเต้เอง ด้วยอายุที่ยังไม่ถึง สามสิบ ปี เย่เฟยสร้างเกียรติประวัติจนเป็นที่แซ่ซ้องทั่วแผ่นดิน บทประพันธ์ร้อยกรองที่ชื่อว่า ผืนน้ำแดงฉาน หมั่นเจียงหงของเย่เฟย พรรณนาถึงความมุ่งมั่นทะยานสู้เพื่อบ้านเมือง เป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้มีอุดมการณ์สูงส่งมาจนถึงวันนี้ ตั้งแต่โบราณกาล คนดีมักมีผู้อิจฉากลั่นแกล้ง ทรราชฉินไขว้ คบคิดกับอริราชศัตรู ร่วมกับผู้หวังประโยชน์ส่วนตน อีกบางคนเพชรทูลฮ่องเต้ จับเย่เฟยขังคุกจนสิ้นชีวิต ขณะนั้นท่านเพิ่งอายุได้ สามสิบเก้า ปี ไม่มีขุนนางสักคนกล้าเรียกร้องความเป็นธรรม อีกทั้งไม่มีใครกล้าจัดงานศพให้ท่าน เพราะอิทธิพลของทรราชค้ำฟ้า มีแต่เว่ยซุนผู้คุมคุกที่ยอมเอาชีวิตเข้าแลกกับคุณธรรม เว่ยซุนแบกศพของท่านจอมทัพเย่เฟย ปีนกำแพงเมืองออกไปฝังไว้ที่เชิงเขา คริสตศักราช หนึ่งหนึ่งหกสอง พระเจ้าเซี่ยวจง ขึ้นครองราชย์ รื้อฟื้นเรื่องเก่า สืบหาศพของเยี่ยเฟย จัดพระราชพิธียิ่งใหญ่แก่ศพของอดีตจอมทัพเยี่ยเฟย แล้วอัญเชิญไปไว้ที่เมืองหลินอันฟู่ เทือกเขาฉีเสียหลิง ใกล้ทะเลสาบซีหู จอมทัพเยี่ยเฟยได้รับการเทิดทูนสถานภาพตามไปทุกรัชสมัย เป็นเจ้าเมืองยุทธรา เกริกเกียรติธำรง อู่มู่โห พระเจ้าหลวงเมืองเอ้อ เอ้ออวง พระเจ้าหลวงจงรักภักดียุทธา จงอู่อวง พระเจ้าหลวงรักษามโนธรรม เป่าอี้อวง ได้รับการยกย่องอัญเชิญเข้ามหาวิหารหลวง ของพระปิตุลาเจ้าซ่งไท่จู่ จอมราชวงศ์ ต่อมายังได้รับเทิดทูนขึ้นเป็น มหาราชกำราบมารสามโลก พระเจ้าหลวงเยี่ยยุทธา คุ้มครองป้องภัยรุ่งเรืองเฟื่องฟู ซันเจี้ยจิ้งหมอตาตี เป่าเจียชางอิ่นเยี่ยอู่อวง ความกตัญญูจงรักภักดีของท่าน เป็นที่เคารพเทิดทูนแก่คนข้างหลังเป็นอย่างยิ่ง จึงมีการสร้างศาลบูชาท่านไว้มากมาย มินกัวปีที่สาม ทหารบกทหารเรือร่วมกันยื่นคำร้องต่อทางการ ขอจัดพิธีใหญ่สักการะบูชา กวนอริยมหาราชเจ้า กับเยี่ยพระเจ้าหลวงร่วมกัน เป็นทางการตลอดไปทุกปีนับแต่นั้น ศาสนาเต๋าให้ความเคารพเทิดทูนว่า พระจอมพลจงรักภักดีมโนธรรมหาญกล้าแห่งราชวงศ์ซ่ง ซ่งจงอี้หยงเย่เหวียนไส้ จอมเทพจงรักภักดีหาญกล้า ยุทธาเกริกเกียรติธำรง จงหยงอู่มู่เซินอวง ชาวบ้านมากมายได้รวมเอา กวนอริยมหาราช จอมเซียนหลี่ตงปิน เทพเจ้าเตาครัว พระจอมฟ้าสกุลหวัง หวังเทียนจิน ร่วมบูชาไว้ในพระนามเดียวกันว่า พระเจ้าคูเบญจคุณากร อู่เอินจู่ ลำดับที่สิบแปด ท่านจางสวิน จางสวินเป็นชาวเมืองเติ้งโจว ในสมัยราชวงศ์ถัง เป็นผู้คงแก่เรียน รอบรู้พิชัยสงคราม จิตใจห้าวหาญ ครั้งหนึ่งในการสู้รบกับโจรปล้นบ้านเมือง อินจือฉี ซึ่งมีพลรบถึง หนึ่งแสนคน จางสวินให้กำลังใจทหารรักษาเมือง รบพุ่งกันวันละ ยี่สิบ ครั้ง แต่กำลังไม่ถดถอย รักษาเมืองอยู่หลายเดือน รบกันไปแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย กว่าครั้ง ทหารกองหนุนก็ยังมาไม่ถึง เสบียงอาหารหมด ต้องขุดรูหาหนู ขึงตะข่ายดักนกมาเป็นอาหาร สุดท้ายต้องสละอนุภรรยาที่รัก เอาเนื้อของนางมาเป็นอาหาร ช่วยชีวิตอดโซของทหารรักษาเมือง จางสวินกับสุยเอียนเอาชีวิตเข้าแลก ปักหลักรักษาเมืองซุยหยางไว้อย่างเหนียวแน่น ด้วยเหตุที่ซุยหยางเป็นชัยภูมิสำคัญ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำ เป็นปราการกั้นแม่น้ำแยงซีเกียง กับแม่น้ำฮั่นสุย ไว้ให้เป็นชีพจรให้ลำเลียงอาหารแก่ชาวบ้าน ชาวเมืองอย่างราบรื่นต่อไป ในที่สุดก็รักษาเสถียรภาพของบ้านเมืองเอาไว้ได้ ในครั้งนั้นบ้านเมืองรอดพ้นจากความหายนะได้ ก็ด้วยพระคุณของจางสวินกับฉุยเอียนนั่นเอง ลำดับที่สิบเก้า ท่านโจตุนอี โจตุนอีนามรองเม่าสู เป็นชาวเมืองเต้าโจวในสมัยราชวงศ์ซ่ง รับราชการเมืองหลายตำแหน่งในสมัยนั้น เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ ปราดเปรื่อง ลึกซึ้ง ตัดสินใจได้เฉียบขาด ใจกว้างเป็นอิสระ รูปลักษณะสง่าผึ่งผาย มีรสนิยมสูง มีนิวาสถานอยู่ตอนเหนือของแม่น้ำเหลียนซี จึงได้สมญานามว่าอาจารย์เหลียนซี บทประพันธ์ของท่านมีหลายเล่ม เป็นอาจารย์อธิบายหลักจิตภาวะอันแยบยลได้อย่างลึกซึ้ง ถือเป็นปรมาจารย์ทางด้านจิตภาวะแห่งราชวงศ์ซ่ง ท่านมีสิทธิ์เป็นนักปราชญ์เมธีที่ประวัติศาสตร์ต้องยกย่อง กล่าวถึงหลายคน อาทิ เฉิงเห่า เฉิงอี และเหิงฉุย ปราชญ์รุ่นหลังที่เกิดตามๆกันมาอีกไม่น้อย ปัญญาชนในสมัยซ่งจึงเฟื่องฟูยิ่งนัก ในสัจจคัมภีร์ของอริยมหาราชเจ้าทรงผู้กัน มีตอนหนึ่งที่พูดถึงว่า อีกทั้งชิงชังที่สุดคือหญิงร้ายใจพ่นพิษ ทำจริตยุแย่หว่านล้อมกล่อมชาวบ้าน เป่าหูสามีให้ลูกชายนั้นด่าว่าพ่อแม่เราโกรธาแท้เมื่อมาได้พบเห็น แม่รูปปั้นยังแกว่งดาบตัดกลางท้อง แบ่งสองท่อนแม่ลูกขาดเท่ากัน ที่น่ายินดีคือชาวบ้านกตัญญูรู้รัก เช้าเย็นซื้อขายฟืนไม้พืชผัก ม้าดินปั้นทะยานลมพริบตาไป แบกทหารพันลี้หนีภัยกลับบ้านมา ในจุดนี้ก็มีนิทานสองเรื่องที่จะมาร่วมศึกษากับอาวุโสทุกท่าน นั่นก็คือในสมัยก่อนมีสะใภ้ใจทรามนางหนึ่ง มาวอนขอต่อรูปบูชาของมหาราชเจ้า อยากให้พ่อแม่สามีตายไวๆ ทันใดนั้นรูปบูชาของขุนพลโจชางที่ประทับยืนอยู่ข้างมหาราชเจ้า ยกดาบฟันฉับลงกลางตัวนาง นางกับลูกในท้องต้องตายไปด้วยกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝ่ายอิทธิเดชา ย่อมต้องดำรงรักษาความถูกต้องเป็นธรรมของฟ้าดินไว้ เช่นเดียวกับผู้รักษากฎหมายของบ้านเมือง ลูกในท้องที่ต้องตายตามแม่ เพราะเกี่ยวกรรมกันมา อีกทั้งเมื่อพ่อแม่ทำกรรมดีกรรมชั่วอย่างไร ลูกก็ย่อมได้รับผลกรรมตามนั้น ผู้เป็นพ่อแม่จึงพึงสังวร อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ในรัชสมัยพระเจ้าหมิงเซินจงฮ่องเต้ ชายคนหนึ่งชื่ออี้เป่า เป็นลูกกตัญญูรักพี่น้อง ถูกคนร้ายใส่ความ ทางการจับตัวไป เป็นทหารเลวในถิ่นทุรกันดารห่างไกล ภรรยาของอี้เป่าคุกเข่าวอนขอต่อรูปบูชามหาราชเจ้า ด้วยความเคารพศรัทธายิ่ง จนมหาราชเจ้าต้องส่งม้าดินปั้น ทะยานลมไปโดยเร็ว ชั่วพริบตาก็พาสามีของหญิงนางนั้นกลับมาคืนให้ที่บ้าน ต่อการศึกษาคัมภีร์อริยตะวันเดือน ฉบับสวดท่องภาษาไทย และภาคผนวก รวมถึงพระประวัติของแต่ละพระองค์ หากผู้น้อยร่วมศึกษาผิดพลาดประการใด ขอฟ้าเบื้องบนเมตตาประทานอภัย กวนอริยมหาราชเจ้า และทุกพระองค์ โปรดประทานอภัยณที่นี้